ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะฮะ ช่วงนี้ก็อากาศจะร้อนๆหน่อย แห้งแล้งทางใต้ก็ฝนไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ตกน้อยเลยดีกว่า ไม่ค่อยมีฝนแล้วก็ร้อนกันมาหลายวันเลยทีเดียว ทุเรียนผมก็เหี่ยวแล้วเนี่ยเริ่มเหี่ยวแล้วต้องรดน้ำทุกวันเลย อ่าวันนี้นะฮะ Tractor BOYz มีอ่า รถแทรกเตอร์มือสองมาขอนำเสนอขายแล้วกันรอบนี้ผมขอมาขายนะฮะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยฮะ ISEKI นะครับตัว TA สองเจ็ดศูนย์นะฮะตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ นี่เลยเป็น โฟร์ wheel นะฮะ สองเพลานั่นเองนะฮะเป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้สำหรับคนที่สนใจนะฮะถือได้ว่าราคาก็ไม่แรงด้วยรถคันนี้สดมากแล้วก็คือเครื่องแห้งครับเป็นเครื่องเอาไล่ตั้งแต่หัวไปท้ายเลยแล้วกันนะฮะคันนี้นะครับเป็นเครื่องอ่า Isuzu Isuzu สามสูบนะครับรหัสของเครื่อง Isuzu ตัวนี้ก็คือ ลืมแล้ว ขอดูโพยหน่อย รหัสเครื่อง Isuzu คันนี้ก็คือเป็นรุ่น อี สาม เอ ดี หนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวเปิดให้ดูผม เอาน็อตออกไปสักพักแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่านี่ครับเป็นเครื่อง Isuzu นะฮะ เป็นเครื่อง Isuzu อ่า อี สาม เอ ดี หนึ่ง นะครับเครื่องแห้งนะฮะ ใช้กอง Isuzu ได้เลยนะครับกองโซล่าก็หาได้ทั่วไปนะครับเป็นปั๊มแบนนะครับสามสูบ อ่ามาดูฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว ถ้าฝั่งขวาเสร็จแล้วเรามาดูฝั่งซ้ายต่อฝั่งท้ายก็แห้งนะฮะอันนี้สีเดิม จากบ้านลูกค้าเลยผมไม่ได้ทำการล้างใดๆทั้งสิ้นใช้น้อยครับใยแมงมุมจับ เลยทีเดียวนะฮะ ใช้น้อยมากครับเครื่องสามสูบ Isuzu ตัวนี้มีปั๊ม G Rotor นะฮะตรงนี้ ปั๊มพวงมาลัย power นั่นเองนะฮะเป็นกองแห้ง และตัวนี้มีนี่ครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกที่สำรองไว้สำหรับตัว G Rotor นั่นเองนะครับ เป็นปั๊มไฮตัวหน้านะครับกับน้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิกตรงนี้ที่เป็นขับพวงมาลัยอย่างเดียวนะฮะตัวหลังตัวนี้ก็จะเป็น ขับ ระบบหลังนะฮะเป็นระบบยกหางข้างหลังนั่นเองนะครับหรือจะต่อใบมีดหน้าก็ได้จะเป็นปั๊มตัวหลังนะฮะ อะไรไม่ต้องห่วงครับเครื่องยนต์ Isuzu ครับสองเพลาเนี่ยดูสองเพลากัน อันนี้สองเพลา ซ้ายขวานะครับ สองเพลาชึบ อ่า อ่าโฟวิวสองเพลายังใช้งานได้นะครับยังทำงานอยู่นะฮะสองเพลา ตัวระบบส่งกำลังข้างหลัง ด้านล่างนะฮะอันนี้ เผยให้เห็นข้างล่างนะครับ อ่ามา อันนี้ก็จบด้านหน้านะครับเรามาดูตรงด้านส่วนกลางส่วนเกียร์กันบ้าง คันนี้นะฮะเป็นเกียร์แบบ shuttle นะครับเกียร์คอ จำนวนเกียร์นี่เยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะก็คือสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง โดยที่เกียร์หลักจะเป็นตัวนี้ เห็นไหม นี่ครับเกียร์หลักจะมีเกียร์ แอล แอล นะครับ low low นะครับ หรือภาษาง่ายๆก็คือเกียร์หอยทากนะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ L แล้วก็เกียร์ M แล้วก็เกียร์ High นะฮะ ส่วนเกียร์รองก็จะไปเป็นตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่จะอยู่ตรงนี้เกียร์หอยทากเนี่ยจะเป็นเกียร์ที่ช้ามากคนญี่ปุ่นจะชอบ เอ่อคนญี่ปุ่นจะชอบใช้เกียร์หอยทากในการทำคันนาหรือว่าขุดคูเขาจะมีเครื่องมือของเขาอยู่ที่ใช้ทำคันนานะฮะแล้วก็ทำร่องน้ำซึ่ง มันเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดมากสังเกตรถญี่ปุ่นดีๆว่ารถญี่ปุ่นที่มาจากญี่ปุ่นแท้ๆครับเก่าญี่ปุ่นมาแท้ๆเลยจะสังเกตเลยว่าเกียร์มันจะช้าหลายคนอาจจะขัดใจว่าทำไมมันช้าจังว่ารถรถญี่ปุ่นเนี่ย คืออยากจะบอกว่าคนญี่ปุ่นชอบงานละเอียด มากกว่าที่จะเป็นงานที่เน้นปริมาณมากกว่าแต่คือ อย่างบ้านเราเนี่ยจะชอบแบบว่า งานที่ไวเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ญี่ปุ่นนี่ต่างกันเลยทั้งที่คนญี่ปุ่นผลิตให้คนไทยใช้นะเขาก็ตอบโจทย์ตาม ตามคนในภูมิภาคแหละแต่อย่างคนญี่ปุ่นใช้จริงๆนะเขาใช้แบบเกียร์ช้าๆครับงานละเอียด ซึ่งตัวนี้ จะเป็นเกียร์ช้าสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง อันนี้เป็นเบรกมือ <laughs> อันนี้เป็นเบรกมือนะฮะ เวลาเบรกก็เหยียบเบรกลงไปแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ ตัวเบรกมือก็จะค้างนะฮะแล้วก็เวลาปลดก็คือ ก็เหยียบออกแล้วมันก็จะเด้งออกนะครับ ช่วงเกียร์สิบหกคูณสิบหกเครื่องแห้งนะครับมาดูระบบ พี ที โอ กันบ้างระบบ พี ที โอ มีทั้งหมดสี่เกียร์ สี่เกียร์ให้เลือกนั่นแหละครับที่ผมบอกว่าคนญี่ปุ่นจะชอบ คนญี่ปุ่นเขาจะชอบให้ ความสำคัญเกี่ยวกับ รายละเอียดของงานชิ้นงานที่ออกมามากนะฮะ ดังนั้นเกียร์ พี ที โอ เขาก็มีหลายระดับให้เลือกในการที่จะเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์แต่ละชิ้นของเขานั่นเองนี่ก็ตัวยกหาง ยกหางนะฮะตัวนี้อันนี้ ก็เป็นสองเพลานะครับใช้งานได้ปกตินะครับสองเพลาอันนี้คือ ปิดสองเพลานะครับมานี่ก็คือเปิดสองเพลา อันนี้ปิดอันนี้เปิด อ่ะผมปิดไว้ก่อน มาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับถังโซล่าอยู่ด้านท้ายนะฮะ เป็นถังเหล็ก ก็เครื่องแห้งท้ายแห้งนะครับ แห้งนะฮะดูดีๆฮะผมให้ช่วยดูข้างในว่าแห้งมาก กองไฮดรอลิกใช้กองฟอร์ดได้ครับ อันนี้ก็เป็นตัววัดน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะจะอยู่ด้านนี้ น้ำมันไฮดรอลิกก็โอเคอยู่ในปริมาตรเอาให้ดูน้ำมันไฮดรอลิกนะครับยังใสแจ๋วอยู่เลยนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกมานะจ๊ะ อ่าด้านท้ายนะครับผมให้ดู เอาเรามาดูขนาดยางกันบ้าง ยางล้อหลังจะใช้ไซส์ที่ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับยางล้อหน้าใช้ขอบ เจ็ดร้อยสิบหก สำหรับรถคันนี้ ขนาดก็จะเท่าๆกันกับเอ่อถ้าเทียบกับคูโบต้าก็อยู่ประมาณสักยี่สิบแปดแรงของคูโบต้าครับอ่ายี่สิบแปดศูนย์แปด สามสี่ศูนย์แปดเนี่ยขนาดอยู่ใกล้ๆกันเลยไม่ได้ห่างกันมากมิติทุกอย่างคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถขนาด เล็ก นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองรถกันดีกว่าว่าแต่ละเกียร์ใช้ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่านะจ๊ะ มาเรามาสตาร์ทกัน สตาร์ทนะจ๊ะนี่ไฟ มาแล้ว one two three ชึ่งเดียวง่ายๆไม่ได้เหยียบคันเร่งด้วยนะ เอาใหม่ อันนี้อันนี้ฮะไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ อ่า ชึ่งเดียวอ่าดูควัน ดำนะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ดูควันนะครับ อ่าควันดำนะจ๊ะ ควันไม่ขาวนะครับเป็นควันดำ เรามาลอง four wheel กันหน่อยนะครับ ก็เป็นวิธีการลอง four wheel ของผมนะฮะ ก็ชนกับต้นปาล์ม ผมไม่ได้เร่งรอบนะฮะ อันนี้ไม่ได้เปิด four wheel แต่ผมเปิด four wheel ก่อนนะฮะนี่คือเปิด four wheel เดินหน้า โอเค four wheel ทำงานนะฮะ แล้ว four wheel ทำงาน เดี๋ยวผมจะถ่ายเห็นนะครับว่าเกียร์หอยทาก เกียร์หอยทากมันก็ทำงานอยู่แค่นี้ครับมันก็จะไปอยู่เท่านี้ครับอ่าลองเร่งคันเร่งมือดู นี่คือเกียร์หอยทาก มันจะไปอยู่นิดเดียว นิดเดียวเองครับ มันจะค่อยๆไป คนญี่ปุ่นจะชอบใช้เกียร์นี้ในการทำงานอ่า ที่มันละเอียดหน่อย อ่าหอยทากที่สอง หอยทากที่สองทำงานนะฮะ อ่าเรามาลองดูเกียร์ high กันบ้าง อันนี้คือเกียร์ high ของเขานะฮะ อ่ามาดูเกียร์ high กันหนึ่ง อันนี้คือเกียร์ high ของเขา high ที่สี่ดูสิ โอ้ เร็วดี ทีนี้ เรามา test ยกหางหลังกันนะครับ อ่ายกหางหลัง ยกหางหลังใช้ได้นะฮะ อ่ะผมขอเหยียบหน่อย ยกหางหลังใช้ได้นะฮะ ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ โอเค ทุกระบบใช้ได้ หางหลังก็ใช้ได้นะฮะ ยางก็ ยางหลังใช้ได้เหลือเยอะครับยางหน้าก็โอเคยังโอเคอยู่ อ่าลอง พี ที โอ นะฮะ อันนี้ พี ที โอ หมุนนะครับอันนี้ พี ที โอ เกียร์หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็น พี ที โอ เกียร์สอง อันนี้ พี ที โอ เกียร์สามก็จะเร็วขึ้นอีกนะฮะ สุดท้าย พี ที โอ เกียร์สี่ก็จะ speed เร็วขึ้นมาก โอเค เกียร์ พี ที โอ ใช้ได้ ทุกเกียร์ อ่ะฮะโอเคครับสรุปแล้วนะฮะรถคันนี้ใช้ได้ทุกระบบเลยทั้ง โฟร์ wheel เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์เกียร์คอเดินหน้าถอยหลังไม่มีเสียง ระบบเกียร์ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะทั้งเกียร์ พี ที โอ เกียร์หลักเกียร์รองไม่มีเสียงทุกทุกอย่างใช้ได้หมด สนนราคาคันนี้ใช้น้อยนะครับผมเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทละกัน เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ISEKI TA สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับราคาก็ สมเหตุสมผลครับใช้ว่าสมเหตุสมผลเพราะว่ารถมันยังสภาพเหมือนแทบจะเป็นแบบเหมือนเก่าญี่ปุ่นเลยทีเดียว นะฮะท่านใดสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สินค้าชิ้นนี้เอามาขายให้กับเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับเอาละฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ